คือปั๊มน้ำนะครับ 1 นิ้วนะครับ หรือว่าจะกี่นิ้วก็แล้วแต่นะครับ ในการก่อนการจัดส่งนะครับ พนักงานของเรานะครับ จะมีการเสียบไฟ test เครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะเสียบแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำถ้าเสียบนานๆไปเดี๋ยวมอเตอร์อาจจะไหม้นะครับ เพราะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ ส่วนการจัดส่งนะครับ จะสังเกตเห็นว่าการแพ็กเกจต่างๆ จะมีการลองมีการอะไรทุกอย่างแล้วก็ใส่กล่องนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ หากได้รับนะครับ แล้วสินค้าไฟไม่เข้าหรือไม่ติดนะครับ อาจจะเกิดจากการกระแทกในการขนส่งนะครับ วิธีการตรวจสอบง่ายเลยครับ ให้แกะฝาด้านบนออกมานะครับ เพื่อจะตรวจสอบจุดต่างๆนะครับ ว่าขั้วสายไฟมีหลุดไหมนะครับ แล้วตัวคาปานะครับ มีการเคลื่อนที่ไหมครับ ให้ตรวจสอบทีละจุดนะครับ หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีตรงไหนหลุดหรือว่าแรงกระแทกจากการขนส่งนะครับ สามารถต่อกลับแล้วก็ลอง test ไฟได้นะครับนี่เป็นจุดที่ว่าไฟจะไม่เข้านะครับเนี่ยนะครับ เพราะว่าสายไฟมันยิงตรงเข้าไปนะครับ จุดพวกนี้คือจุดสำคัญ ให้เราเปิดตรวจสอบก่อน เพราะว่าทางเราอะได้ test สินค้าก่อนจะส่ง อาจจะมีหลุดมีอะไรบ้างนะครับ จากการขนส่งอันนี้มันควบคุมยากนะครับ ในพนักงานแต่ละพื้นที่นะครับ